สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้าอ่าวันนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับแนวทางค่ะลาวพัฒนาค่ะ กับสูตรเม็ดเดียว อ่างวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่น้องจ้าเดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอ่าก่อนอื่นค่ะยายสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเนาะ อ่าก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง อ่าเราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะเราฟังคำเตือนแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่าสรุปผลค่ะพี่น้องจ้าแนวทางค่ะ อ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะเฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดเนาะจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวพี่น้องจ๋าตามสูตรและแอดสายจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะ ตามสูตรและจะเน้นที่สายวิ่งรูดค่ะอ่าตัวเลขที่แอดคำนวณได้ค่ะ เด่นสี่รองห้าแอดฟันที่สี่เนาะเด่นสี่รองห้าแอดฟันที่สี่ เรามาดูผลค่ะ สี่เก้าสามศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสามศูนย์หกหนึ่ง ค่ะอ่าเรามาดูผลอ่า สองตัวบนค่ะสองตัวบนจะเป็นหกหนึ่งพี่น้องจ้า หกหนึ่งนี่แอดรุดไปเนาะค่ะพอแอดให้สี่กับหาไปเนาะ สองตัวล่างจะมีสองคู่จะมีสี่เก้ากับสามศูนย์ สามศูนย์เป็นผลของงวดที่แล้วเนาะพี่น้องจ้างวดวันที่ยี่สิบอ่าเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดเพิ่นมาสามศูนย์พี่น้องจ้าเลขมาตัวเดิมเนาะ อ่าเลขเพิ่นมาตัวเดิมสำหรับสามศูนย์นี่พี่น้องจ้า อ่ะเพราะฉะนั้นแอดก็หลุดไปอีกคือเก่าสี่เก้า สี่เก้าล่างนี่แอดมาตรงๆเนาะมาตัวที่แอดให้ระวังพร้อมพี่น้องจ้าแอดให้สี่หกให้ระวังที่สี่เก้ามาสี่เก้าตรงๆเนาะวิ่งรูดสี่มา สายจอมาสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องจ้ามาตัวที่แอดให้ระวังเนาะค่ะ กะได้เฮกันไปเนาะพี่น้องจ้าสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสามมาสองตัวล่างชุดหกตัวเนาะชุดสี่ตัวกับสองตัวบนหลุดไปค่ะ แอดมินก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางและได้เฮกันไปสี่เก้าสองตัวล่างชุด หกตัวเนาะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เพิ่นจะรับบ่คือกันอ่าบางพื้นที่รับเป็นศูนย์สามแอดก็ขออภัยนำเนาะค่ะสำหรับศูนย์สาม อ่าแนวทางหัวแนวทางตัวเลขเนาะค่ะแอดก็ได้มาจากสูตรการคำนวณพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นมีเขามีรุดเนาะค่ะ อ่าเฮาสรุปผลงวดวันที่ยี่สิบสามแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮามาตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะสูตรอ่าเม็ดเดียวงวดวันที่ยี่สิบห้าเดือนแปดเนาะค่ะ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะมาตามต่องวดใหม่กันเลย สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ แอดให้ที่เด่นสองรองสามแอดฟันที่สองค่ะ แอดฟันที่สองเด่นสองรองสามแอดฟันที่สองเนาะ เพราะฉะนั้นแอดจะรูดสองให้ค่ะ เริ่มต้นที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองค่ะ สองสาม สองสี่ค่ะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้า เด่นสองรองสามแอดฟันที่สองค่ะ เด่นสองรองสามแอดฟันที่สองค่ะ อ่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง อ่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นเนาะ เอาได้สายวิ่งรูดแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเจาะตัวเน้นกันค่ะพี่น้องจ๋า อ่าหลักสองแอดให้เน้นที่ สองศูนย์สองหนึ่งสองสองแล้วก็สองสามสองศูนย์สองหนึ่งสองสองแล้วก็สองสามค่ะ หลักสามแอดให้เน้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองมาแล้วเนาะสามสาม แล้วก็สามเก้าอ่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันขออนุญาตกลับหัวให้น้ำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางงวดวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ เด่นสองรองสามสำหรับสายวิ่งรูดสายเจาะจะเป็นตัวแต้มสีเนาะหรือว่าปากกาแดงเนาะพี่น้องจ๋าตัวเจาะตัวเน้นก็คือตัวแต้มสี บางรอบบางงวดก็มาตัวแต้มสีตัวแดงเนาะบางรอบก็มาสายวิ่งรูด คือตัวที่แอดบริแต้มสีให้เนาะค่ะ อ่ากะเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดเนาะจ้ะก่อนออกไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอกำลังแรงใจแอดน้ำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดน้ำค่ะเพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วค่ะพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ